เดี๋ยวเราซื้อปลาครับโอ้โห ซื้อปลานิล
ห้าตัว
โลละห้าสิบ ผักขะแยงหอมๆนะครับเนี่ยครับ หอมๆจะใส่ต้มปลา มือนี่สิต้มปลานิลนะครับ ปลานิลสี่ตัว ตัวใหญ่ๆเลย หม้อเดือดแล้วครับเดี๋ยวเราจะเอาปลาใส่ใส่ปลาไปแล้วครับ นี่ครับ ใส่ปลาไข่ปลาเข้าไป โอ้ใส่ปลาเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราจะปิดฝาหม้ออ้าวปิดฝาหม้อครับ ต้มปลากำลังเดือดแล้วครับ เราจะได้กินแล้วใส่ผักครับ เทใส่ไปเลย โอ้ เรียบร้อย ใส่ผักเข้าไปแล้วครับ ต้มปลาสุกแล้วครับกินได้แล้วอ้าวมามากินแล้วกันครับ เอ้ยมากินเขาด้วยกันเด้อพี่น้องเอ้ยมาเนี่ย ปลาต้มปลาสุกแล้วโอ้ นั่งมาเขาพี่เขา นี่มึง เราเที่ยงบ่ายโมงกว่าหรอ อ้าวสำเร็จก็ได้ครับสวัสดีครับขอกินเขาก่อน